สวัสดีครับนี่ผม Jameindy นะครับอยู่ในเกมที่ชื่อว่า DeadKind นั่นเองท่านผู้ชมครับเป็นเกมมือถือเอาชีวิตรอดสไตล์ Scum นะครับที่กำลังพัฒนาอยู่นะตอนนี้นะครับออกเวอร์ชั่นใหม่ทางผู้พัฒนาเขาส่งมาให้ test ก่อนนะยังไม่ได้ปล่อยมาให้ลองเล่นกันนั่นเองท่านผู้ชมในเวอร์ชันนี้ นี่เวอร์ชันนี้เหมือนจะปรับมุมมองบุคคลที่สามเป็นบุคคลที่หนึ่งนะ เหมือนจะปรับกลับไม่ได้ด้วยมั้ง เออปกติมันจะมีบุคคลที่สามแล้วก็บุคคลที่หนึ่งใช่ไหมครับสามารถปรับไปปรับมาได้แต่อันเนี้ยเหมือนจะปรับกลับไม่ได้ อันนี้มีเกี่ยวกับเอียงด้วยนะ นี่ อ่าแล้วก็สามารถยิงซอมบี้ได้ reload เสียงอะไรแบบนี้โอเคมา เนี่ยแต่แสงนะครับผมว่ามันมาเต็มไปหน่อยอันนี้ผมปรับในส่วนของตัวแสงดวงอาทิตย์ลงมา เนาะนอกจากนี้ตัวละครก็สามารถวิ่งได้ อันนี้คือวิ่งแล้วนะเคลื่อนไหวตัวละครจะโยกหน่อยนะท่านผู้ชม นี่บรรยากาศรอบๆนะคือตอนนี้ตัวแมปอะไรแบบนี้เขาทำมาแบบใหญ่แบบเยอะขึ้นนะ แล้วก็ดูดีขึ้นนะครับท่านผู้ชมเพียงแต่ตัวเกมก็ยังก็ต้องอรอพัฒนาหลายส่วนนะเหมือนเขาพัฒนาคนเดียวนะครับก็มีอัปเดตเรื่อยๆนะมีอัปเดต สามสี่ เดือนที่อัปเดตทีนึงอะไรแบบนี้นะครับ อืม ก็ถือว่าน่าสนใจอยู่นะครับเนี่ย ดูดิ คือถ้ามันเปิดแมปได้มันจะเจ๋งกว่านี้เลยกระเป๋ามันก็เปิดได้นะนี่จะเป็นตัวละครเรานะครับนี่ก็จะมีเกี่ยวกับพวก ค่าความเสียหายนะครับว่าตอนนี้เราได้รับบาดเจ็บตรงไหนบ้างนะครับแต่ตอนนี้มัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ หมดมันกู๊ดหมดนะมันก็คือดีไง เอาดิ ซอมบี้ไงซอมบี้แล้วไงซอมบี้แล้วไง โหลดหน่อย ระบบการสร้างบงสร้างบ้านระบบ craft อะไรแบบนี้ เหมือนจะยังเอ่อไม่มานะครับท่านผู้ชมมันจะเป็นเวอร์ชั่นของแบบอัลฟาของอัลฟาอีกทีหนึ่งอะ ระบบเกมตอนนี้ก็อย่างที่เห็นนะครับก็จะมีพวกบ้านพวกอะไรแบบนี้ที่สร้างมาแล้วก็มีพวกซอมบี้เนาะต่อไปก็ต้องรอติดตามในส่วนของตัวระบบการ craft สิ่งของต่างๆนะครับมุมมองนะครับอย่างที่บอกไปนะ ตัวบุคคลที่สามเหมือนจะหายไปแล้วนะ เดี๋ยวลองให้ซอมบี้ตีหน่อยดิไอ้ค่าความเสียหายจะขึ้นหรือเปล่า อ่าเฮ้ยทำไมตีไม่โดนอ่ะ ระยะประชิดเลย ตีไม่โดนเหรอลูกพี่ อืม โอเคที่เหลือก็จะเป็นพวกตัว option นะครับเดี๋ยว มีเมนูเรากลับไปเมนูได้นะ อ่าแต่เราไม่กลับแล้วกันท่านผู้ชมเดี๋ยวเรามาดูตัว setting นะครับ setting อ่ะมันสามารถปรับในส่วนของตัว เนี่ยกลางวันกลางคืนได้นะครับ ปรับได้เลยจะเอาแดดแรงแดดไม่แรงจะเอาเป็นแบบประมาณนี้มีเงาเยอะๆได้นะครับสามารถปรับกราฟิกได้อีกนะครับ คือภาพโดยรวมอ่ะคือสวยนะ เออ แล้วก็น่าสนใจอยู่ นี่ ก็จะเป็นแบบนี้อันนี้คือเป็นแบบแสงแบบจัดเต็มท่านผู้ชมครับแสงมันจะมาแบบเยอะมาก แต่มัน ปรับมุมมองไม่ได้เนาะที่ลูกตาก็ปรับไม่ได้นะครับมีแค่ ซูมเข้ามาแบบนี้ซูมเข้าซูมออกนะครับเขาบุคคลที่สามออกแล้วแน่เลย แล้วก็มาพัฒนาตัวเกมเป็นบุคคลที่หนึ่งแทน อืม ก็อยากให้ท่านผู้ชมได้ test กันนะแต่ทางผู้พัฒนาเขายังไม่ปล่อยให้ test นั่นเองนะเขาส่งมาให้เฉยๆนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าตัวเกมมีอัปเดตเพิ่มเติมนะครับใครที่รอติดตามเกม DeadKind อยู่นะครับเดี๋ยวจะมาอัปเดตแน่นอนนะครับปีหนึ่งน่าจะอัปเดตครั้งสองครั้งนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ